บทนี้เราจะเรียนรู้วิธีการสร้างมอนสเตอร์ของตนเองกันค่ะ โดยเรียนรู้จากมอนสเตอร์ต้นแบบคือตัวละครเห็ดไปพร้อมๆกันนะคะ สำหรับตัวละครเห็ดเมื่อเราเข้าสู่ Edit Mode เราก็จะพบกับหน้าตาของเห็ดจริงๆว่าสร้างขึ้นมาจากโมเดลแบบใดที่เราเห็น wireframe ของเขาก็คือ เห็ดที่มีลักษณะกลม เมื่อมองจากด้านบน แล้วก็ มีรูปทรงที่ส่วนหัวจะแคบกว่าส่วนล่างนะคะสำหรับเวลาที่ปั้น อาจารย์แนนได้แยกเป็นส่วนประกอบก็คือด้านหัวลำตัวแล้วก็ตาทั้งสองข้างกับริมฝีปากแยกจากกัน เราจะมาแยกส่วนโดยการกดตัว L เพื่อเลือกเฉพาะโมเดลส่วนที่เป็นหนึ่งเดียวกัน เมื่อกด G เราก็จะเห็นว่าอ้อ หัวของเห็ดสามารถ ปั้นแยกกันได้แบบนี้นะคะ เช่นกันเมื่อเราคลิกที่ดวงตากด L เราสามารถที่จะ แยกเอาดวงตาออกมา หรือริมฝีปากเราก็ แยกได้ว่าจะให้อยู่บริเวณไหนนะคะ ซึ่งโมเดลที่ปั้นแยกกันนี้สุดท้ายอาจารย์ก็ได้กด Ctrl J เพื่อรวมโมเดลทั้งหมดเป็นหนึ่งเดียวกัน เวลาที่เราคลิกที่เห็ดเนี่ยเราถึงจะได้เป็นกลุ่ม แต่ว่าเมื่อเข้า Edit Mode โมเดลไม่ได้ถูกรวมกันเสียทีเดียว ยังสามารถที่จะ เพิ่มลงได้นะคะ เราจะมาดูวิธีปั้นพี่เห็ดกันค่ะ สำหรับการปั้นพี่เห็ดนั้นเราจะใช้วิธีเดียวกับตอนที่เราปั้นขวดน้ำ นั่นคือกด Shift C ก่อนเพื่อเคลียร์ให้เคอร์เซอร์กลับมาอยู่กลางซีน กด Add Object ที่เป็นสี่เหลี่ยมขึ้นมานะคะ แล้วก็ Add Modify Subdivision Surface เมื่อคลิกเข้าไปวัตถุจะกลายเป็นวงกลมใช่ไหมคะ เราก็ทำการขยาย จากนั้นเวลาที่เราเข้า Edit Mode วงกลมของเราเนี่ย รูปลักษณ์ที่แท้จริงของเขาก็คือสี่เหลี่ยม เมื่อเราเพิ่มเส้นเข้าไป สี่เหลี่ยมก็จะถูกทำให้มีความเหลี่ยมมากขึ้นตามแต่เส้นที่เราเพิ่ม เพราะฉะนั้นฐานล่างของพี่เห็ดจะต้องเพิ่ม2เส้นเข้าไป ในส่วนบนเราก็เลือกเฟสแล้ว ทำการย่อเพื่อให้ส่วนหัวของพี่เห็ดมีความกลมขึ้นนะคะ แน่นอนว่าตอนนี้ รูปลักษณ์จะคล้ายๆกันแล้ว แต่ว่า ส่วนด้านบนมีความแหลม เพราะฉะนั้นเราจะต้องเพิ่มอีก1เส้น แล้วก็เพิ่มเส้นตรงกลาง ตอนนี้เราได้ทรงลักษณะเหมือนกับพุดดิ้ง คลิกขวาเลือก Shade Smooth นะคะ จากนั้นใน Level Viewport เมื่อเราเพิ่มเป็น2 เราจะพบว่ารูปทรงที่เราสร้างขึ้นมากับพี่เห็ดเป็นรูปทรงเดียวกันแล้วค่ะ เนื่องจากว่าถ้าคลิกขวาเรากลับเป็น Shade Flat นะคะ ถ้าหากว่าเราเพิ่มตัวเลขใน Subdivision Surface จะทำให้วัตถุมีความกลมมากขึ้น ถ้าหากว่าเราคลิกขวาเราเลือกเป็น Shade Smooth เราก็ ไม่จำเป็นจะต้องทำให้ โมเดลมีความกลมมากนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ตัวเห็ดมาแล้ว เราก็ทำการ Copy อย่างง่ายๆเลยค่ะ คือกด Shift D วัตถุใหม่จะปรากฏขึ้นมานะคะ แล้วเราก็ลากเมาส์กดเมาส์กลางลากขึ้น เราก็จะได้ส่วนหัวของเห็ด รูปทรงนั้นเราก็ทำการย่อ อย่างเช่น อาจารย์แนนจุด S แล้วก็กดแกน Z เพื่อให้ วัตถุเนี่ยแบนในแนวตั้ง และในส่วนเส้น ที่เราสร้างนั้น เราก็สามารถที่จะเลือกเส้นด้านล่างแล้วก็กด S เพื่อขยาย กด D ให้มีความหนาขึ้นมา แล้วส่วนบนเลือกเป็น Face นะคะ JarnNan ใช้ปุ่มลัด 1 2 3 ที่อยู่ด้านซ้ายบนของคีย์บอร์ดในการสลับจุดเส้น edge แล้วก็ face เพื่อความรวดเร็ว เราก็ทำการย่อ ถ้าหากว่าไม่ค่อยชินกับกล่อง เราสามารถที่จะเปิด on case เพื่อให้เห็นรูปทรงของ หัวเห็ดได้ง่ายขึ้นนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ลำตัวแล้วก็หัว ในส่วนของดวงตานั้น จะเห็นว่า แยกออกมาก็ได้ค่ะ ในส่วนของดวงตา อาจารย์แนนได้ใช้ cylinder นะคะ cylinder ทุกครั้งที่สร้างวัตถุแนะนำว่าให้กด Shift C เพื่อให้อยู่กลางจอ Add Mesh ที่เราสามารถสร้างได้เนี่ยมีทั้งแผ่นสี่เหลี่ยม วงกลม ทรงกลม icosphere cylinder cone แล้วก็ torus เรา ลองกด cylinder มานะคะ คราวนี้จะได้เป็นทรงกระบอก ซึ่งจะเป็นทรงกระบอกที่ส่วน หัวแล้วก็ส่วนล่างน่ะเป็นแผ่นเดียวกัน เมื่อเรา add กด add อีกครั้งนะคะ cylinder เหมือนเดิม ให้เรามองไปที่ด้านซ้ายของจอจะมีคำว่า add cylinder ปรากฏขึ้นมา ที่นี่จะถามเราว่า cylinder ที่เราสร้างขึ้นมานี้จะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เพื่อให้เห็นง่ายขึ้นจะทำการย้ายตำแหน่งเห็ดออกไปก่อนนะคะ cylinder ถ้าเราเปิดไว้คราวหน้าที่เราสร้างวัตถุจะเด้งขึ้นมา ในส่วนนี้ก็คือความละเอียด ของ cylinder หรือว่าทรงกระบอก ถ้าหากว่า ตอนแรกจะอยู่ที่ 32 จะทำให้ข้างบนมีความกลม ถ้าหากเราไปลดจำนวนจะทำให้กลายเป็นทรง หกเหลี่ยมเป็นต้นนะคะ เราใส่เลขน้อยวัตถุเนี่ยก็จะกลายเป็นสุดท้ายก็สามเหลี่ยม ก็จะทำให้มีทรงหลากหลาย ก็ให้กลับมาอยู่ที่ประมาณ 20 แล้วก็คำว่า cap fill type ตอนนี้เป็น n-gon หมายความว่าจะเป็นวงกลมเรียบๆ เราลองเปลี่ยนอย่างเช่นเป็น nothing ส่วนที่เป็นหัวกระบอกก็จะหายไป หรือ triangle fan ถ้าหากว่าเราไม่ได้เปิดตัว wireframe ไว้ก็จะไม่เห็น แต่ถ้าหากเปิดนะคะ กดคลิกที่สามเหลี่ยมของ overlay แล้วก็คลิกที่คำว่า wireframe เราจะเห็นว่า triangle fan จะทำให้จุดดวงตาของ พี่เห็ดกลายเป็นสามเหลี่ยมมารวมจุดเดียวกัน ถามว่าแตกต่างกันอย่างไร จะแตกต่างในค่าแสงที่ตกกระทบกับ วัตถุตอนที่เราใส่สีเข้าไปแล้วนะคะ ถ้าหากว่าเรายังเป็นมือใหม่เบื้องต้นใช้เป็น n-gon ไปก่อนได้ แต่ว่าถ้าหากว่าต้องการความเรียบร้อยก็ใช้เป็น Triangle แฝกนะคะ ทีนี้ดวงตา เราก็จะทำให้แบนลงนะคะ กด F แล้วก็แกน Z สำหรับกรอบที่เด้งขึ้นมาเราก็ย่อลงได้เมื่อไม่ใช้ ความหนานั้นเราก็ให้มีระดับหนึ่ง จากนั้นเราก็ย่อลงให้เล็กมากๆ สำหรับการหมุนนั้น JarnNan ได้เปลี่ยนจอมาอยู่ที่ ด้าน Side View โดยการกด numpad เลข3 numpad ก็คือด้านขวาของคีย์บอร์ดนะคะ กด R แล้วก็เลือกเป็น -90 นะคะ ยกขึ้นแล้วก็ดูเลขซ้ายบนเช่นเดิมว่า rotation เราเป็น -90 จากนั้นก็นำไปจัดวางไว้ที่ ดวงตาของตัวละคร ซึ่งดวงตาที่เราสร้างขึ้นมาจะปรากฏที่ ตรงกลาง เราต้องการให้ตาอยู่ด้านข้างก็ทำการเลื่อนไปด้านข้าง แล้วก็แวะไปดูด้าน side view ดัน ให้ดวงตาจมลงไปนะคะ เมื่อมองด้านหน้าก็พบว่าดวงตาจมลงไปครึ่งหนึ่งเป็นเพราะว่า เมื่อมองจากด้านบน กดตัว F นะคะ ทรงของเห็ดเป็นทรงโค้ง เพราะฉะนั้นเมื่อเราอยู่ในด้านบนหรือว่าการกด numpad F เราก็เลื่อน เราก็ทำให้ดวงตานั้น มีการดึงออกมา เราก็จะได้ตาของเห็ดนะคะ ถ้าหากว่าเราต้องการจะสร้างดวงตาของเห็ดอีกข้างหนึ่ง เราจะต้องทำการ apply all transform นะคะ กด Ctrl A แล้วเลือก all transform เพื่อให้จุด origin กลับไปอยู่กลางหน้าจอ เลือก mirror เราก็จะได้ตาของเห็ดทั้งสองข้าง และในส่วนสุดท้ายก็คือริมฝีปาก ริมฝีปากก็จะสร้างอย่างง่ายโดยใช้ ส่วน add ชื่อว่า torus นะคะ torus ก็คือทรงห่วง เมื่อได้ทรงห่วงแล้ว ก็จะลบห่วงออกครึ่งหนึ่งโดยอยู่มุมบน กดแท็บไปที่ Edit Mode เปิด X-ray เพื่อให้เราสามารถเลือกส่วนที่อยู่ทางด้านหน้าและด้านหลังของโมเดลได้นะคะ แล้วก็ลบ Vertice จะทำให้ ส่วนของวงของทรงกลมเนี่ยกลายเป็นทรงห่วงเนี่ยกลายเป็น มองจากข้างบนเหมือนรอยยิ้มนะคะ จากนั้นส่วนที่เป็นขอบเราก็กดตัว F เพื่อปิด ใช้ Edge Double Click แล้วกดตัว F นะคะ มองจากด้านข้างเราก็หมุน เป็น-90 องศา แล้วก็นำไปใส่เป็นริมฝีปาก ของเห็ดนะคะ ดึงลงมาให้ได้ตำแหน่ง แล้วก็ทำการหมุน ทำให้จมลงไป เราก็จะได้ ตัวละครเห็ด วาดด้วยตนเอง เป็นการสร้างด้วยตนเองนะคะ เส้นแน่นอนว่าถ้าหากเหลี่ยมเราก็คลิกขวาแล้วเลือกเป็น shade smooth แต่ดวงตาสามารถคงไว้ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเราเลือก shade smooth เนี่ย ก็จะพยายามทำให้ดวงตาของเรากลายเป็นวงกลม แต่ถ้าใครชอบก็ได้นะคะ จากนั้นเราก็ทำการใส่สี โดยไปที่ Material Preview เราก็เลือกสีให้กับตัวละครที่เราสร้าง คลิก New นะ เลือกเป็น ตั้งชื่อด้วยนะคะ Mushroom Body เลือกสีที่เราชอบ ทีนี้ก็จะเป็นเห็ดสีชมพู คลิก New เลือกสีชมพู แล้วก็เขียนว่า mushroom underscore head จะได้จำได้นะคะ แล้วก็เป็นดวงตาของ mushroom ของเราจะเป็นดวงตาไม่ดำแล้วเอาเป็นสีฟ้า แล้วก็เขียนว่า blue ก็ได้นะคะ แล้วก็ริมฝีปาก ที่เป็นสีดำก็จะเป็น black หรือจะเลือกเป็นสี อื่นๆ อย่างเช่นน้ำเงินให้เข้ากับดวงตา แต่ว่าชื่อก็ควรจะเปลี่ยนด้วยนะคะ อย่างเช่น น้ำเงินก็คือ navy blue เป็นต้น เราก็จะได้ตัวละครเห็ดของตนเองค่ะ